วันนี้จะมารีวิวรถที่ผมสร้างเองกัน มีป้ายทะเบียนด้วยนะ มีกุญแจรถยี่ห้อ บีลิฟ boxcar มีพวงกุญแจเป็นทะเบียนด้วยนะ แล้วก็มีป้ายทะเบียนหลังด้วย ระบบเกียร์ด้วยนะ อันนี้คือเกียร์ park จอด อันนี้คือเกียร์ว่าง แล้วก็ถอดแม่เหล็กออกมา อันนี้จะเป็นเกียร์ drive นะครับ ก็คือขับ อันนี้คือเกียร์ถอยหลัง อันนี้เกียร์ฉุกเฉินนะครับ เกียร์ชี้ที่ park ก็คือเกียร์จอดครับ อันนี้เกียร์ชี้ที่ W คือว่างครับ ส่วนชอชิงอันนี้ก็คือฉุกเฉินครับ ส่วน T ก็คือถอยหลังครับ ส่วนอันนี้ก็คือ drive ขับครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายครับ อันนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันคูณ 20 ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นท่อไอเสียที่ไม่ปล่อยควันดำนะครับ ก็เห็นจากในนี้ได้เลยนะครับ ที่จะไม่ปล่อยควันดำนะครับ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
เพราะผ่านการกรองเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอันนี้จะเป็นประตูเปิดปิดได้ครับ เปิดปิด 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 อย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นช่องเสียงเพลงนะครับ ขอหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ระบบสตาร์ทเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ที่ยังไม่ได้ติดแอร์นะครับ ส่วนอันนี้คือติดแอร์แล้วครับ อันนี้ก็คือพวงมาลัยนะครับ ขับได้จริงด้วยครับ ระบบแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บีลิฟทำ บีลิฟดู ทำดู